สวัสดีค่ะ รายงานจากที่ดินสวยเนินเขาสาริกาค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะติดถนนลาดยางค่ะ ทางไปน้ำตกสาริกานะคะ แปลงนี้นะคะห่างจากสามแยกสาริกาเพียงหนึ่งร้อยเมตรค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ของการเคลียร์ลิ่ง เรามีทั้งหมดแปดแปลงนะคะ นี่คือการทำงานบรรยากาศของเจ้าหน้าที่นะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ แปลงด้านหน้านี้นะคะก็จะมีแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่นะคะ แปลง เอ หนึ่ง ถึงแปลง เอ สี่ ค่ะ ตารางวาละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สี่แปลงนี้นะคะ สามารถทำธุรกิจได้ด้วยนะคะ ติดกับวัดถ้ำสาริกาค่ะ ซึ่งเป็นวัดของหลวงปู่มั่นนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะมีวิวเขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ เราเปิดจองแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบบรรยากาศวิวเขาบรรยากาศเนินเขานะคะ ใกล้กับตัวจังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของตัวเมืองนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถทำธุรกิจได้ เหมาะในการทำบ้านสวน ทำจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็ทำตลาดนัดก็ได้นะคะ เพราะว่าใกล้แหล่งความเจริญค่ะ และสี่แปลงนี้นะคะ จะขายที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ติดกับวัดถ้ำสาริกาค่ะ เหมาะมากๆนะคะ ที่จะทำบ้านสวน ทำธุรกิจได้ ทำตลาดนัดได้อีกนะคะ หรือว่าจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรได้ค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ